สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ ก็คือโปรโมชั่นรอบสามในเดือนเมษายนนะครับ เป็นรอบสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นวันสุดท้ายของเดือนและเป็นวัน deadline จะลดราคาให้สองต่อนะครับ หลังจากนั้นคือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปี จนถึงปีใหม่อะครับ ถึงจะมีการลดอีกรอบหนึ่ง สอง สองต่ออีกรอบหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีการลดราคาแค่ต่อเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังเป็นราคาลดอยู่ดีนะครับ อันนี้มีการปรับขึ้นราคาเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายในการลดสองรอบนะครับ ก็ แอด ไอ ดี มาทำค่าครูกันได้เลยครับ ก็จะราคาพิเศษเนาะ โอเค คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งจะเป็นเดือนที่ห้าของปีถือผือแป๊บๆเนี่ย จะกลางปีแล้วนะครับ เดือนหน้าก็พยากรณ์กลางปีแล้วนะครับ อ่า มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงครับ มีดาวพุธย้ายราศีสองรอบเปิดหัวปิดท้ายผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้ม ลัคนาเมษอยู่ทางทิศเหนือนี่ครับ ตนุราศีเมษเนาะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะจะมีดาวชุมนุมกันห้าดวงในเรือนการเงินนะครับ หรือกระดุมพระนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอันแบบคร่าวๆ แล้วก็จะมาสรุปรวมให้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีสอง อ่า สองแบบนะ ในคลิปนี้ แล้วก็จะมี อี พี ที่สองด้วยเรื่องของเจาะลึกด้านการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเหมือนคล้ายๆกับทุกเดือนนะครับ ก็จะมีให้ด้วย เพราะว่ามันอาจจะไปไม่ทันในในคลิปนี้ เพราะว่าดาวมันชุมนุมกันเยอะ อาจจะมีเวลาไม่พอนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เวลาพอๆกัน แล้วก็ด้วยความยุติธรรมนะ ก็จะให้พอๆกัน แล้วก็จะต้องหยุดคลิปไปสำหรับฟรีนะครับ ใครที่อยากรู้ละเอียดเพิ่มเติม อยากคุยอยากละเอียด ปรึกษาดูดวงส่วนตัว แต่มีค่าครู พอลดราคาให้แล้วก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ อ่ะ ก็ add ไลน์ดีมาได้ครับ โอเคสิ่งที่ควรจ่ายก็ควรต้องจ่าย สิ่งที่ไม่ควรจ่ายบางทีก็จ่ายไปเยอะแล้วนะสำหรับพวกคุณเนี่ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจ่ายรู้อนาคตก็ควรจะจ่ายนะ หรือหรือรู้ตัวเองให้มากนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงบังคับให้ใครมาดูนะครับ แต่แค่บอกว่าใครอยากรู้ ถ้าใครไม่อยากรู้ก็ดูฟรีไป ใครที่อยากรู้ก็มาปรึกษาดูดวงส่วนตัว โอเค จบ อ่ะ เริ่มต้นสักทีคือดาวพุธดวงแรก ขอบอกก่อนว่าอันเนี้ยผมลืมเปลี่ยน เพราะว่าคือมาเห็นทีหลังว่า อ้าว เมษาไม่ใช่พฤษภานี่นะ ก็เลยเอาเป็นว่าเปลี่ยนเดือนมิถุนายนให้แล้วไม่ผิดแน่นอน แต่ตรงเนี้ยอาจจะผิดต้องขออภัยฟังจากปากผมแล้วกันเนาะ อันเนี้ยผมเขียนไว้ทุกอย่างบนชาร์ตเนี่ย ให้ ให้ตัวสำหรับตัวผมดูนะครับแต่ว่าตัวคุณได้แค่อานิสงส์ตามไปด้วยว่าโอเคได้ได้เห็นได้ดูได้รู้ด้วยนะครับมันก็ถือว่าได้เป็นประโยชน์ส่งต่อแต่ว่าตามจริงอ่ะผมทำเพื่อตัวเองเพื่อให้เราเราแบบคือผมไม่มีโพยอ่านั้นเนี่ยผมก็เลย ก็ก็คืออ่านตามนี้ตามที่เราเห็นทุกอย่างบนจอนี้นะครับไม่มีอะไรนอกเหนือจากสคริปต์จากจอนี้เลยดังนั้นเนี่ย ผมพยากรณ์จาก จากตรงที่เราเห็นเท่านั้นนั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยอันคือ พวกคุณเนี่ยได้เห็นเนี่ยคือผลพลอยได้เข้าใจไหมครับแต่จุดประสงค์แรกคือผมเอาไว้ดูตัวเองนี่แหละนะครับโอเค ดังนั้นผิดพลาดก็ต้องขออภัยเพราะว่าเอาไว้ดูตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมษภพเรือนตนุเนี่ยวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ดาวพุธย้ายรอบแรกนะเข้าสู่เรือนตนุมาจากเจริญสหชากับเจริญอริใช่ไหมครับสหชาตนุแปลว่าคนจะวิ่งเข้าหาตัวคุณมาพร้อมกับอริคือปัญหา คือคนราศีเมษเนี่ยเอ่อคืองี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าเมษเนี่ยเป็นคนที่ ชอบบุกลุยชอบไปข้างหน้าเป็นราศีผู้นำวงเล็บริเริ่ม ไม่ใช่หมายถึงผู้นำมีอำนาจนะครับเป็นผู้นำคือคุณไม่ต้องการอำนาจคุณต้องการความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ความท้าทายความ challenge อะไรประมาณนี้ครับคุณไม่ได้ต้องการการมีอำนาจเพราะว่าถ้าอยู่กับที่คุณรู้สึกเบื่อเพราะคุณได้รหัสกรรมคือตนุมรณะเป็นคนขี้เบื่อจะต้องมีการเดินทางอยู่ประจำต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประจำเพราะถ้าเผื่อซ้ำซากจำเจคุณอยู่ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องการอำนาจแต่คุณต้องการริเริ่มก็คือต้องให้คิดต้องให้ create ต้องให้ท้าทายต้องให้มัน สนุกอะเออคือหมายถึงว่าชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยด้วยความแบบท้าทายด้วยความแปลกใหม่ด้วยความคือคุณมี energy เยอะอะไรเงี้ยมันล้นนะครับมันเลยต้องไปข้างหน้าดังนั้นราศีเมษจึงเป็นราศีที่อยู่นิ่งไม่เป็นนะครับต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะโอเคดังนั้นเนี่ยดาวพุธมาทับตัวมันก็จะหมายถึงว่าเป็นคนขี้เบื่อต้องมีการสื่อสารมีการติดต่อมีการพูดคุยแต่การสื่อสารนั้นก็จะนำปัญหามาสู่และก็มักจะนำคนเนี่ยมี ปัญหามาด้วยอะไรเงี้ยครับคล้ายๆกับคนราศีตุลนั่นแหละก็คือมีแต่ปัญหามา แต่ราศีเมษยังดีกว่าราศีตุลเพราะว่าดาวซีดีมาจากภพเรือนที่ดีแต่คนคนราศีตุลเนี่ยมันไม่ได้อะไร พูดง่ายๆอ่ะทีนี้ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันจะมีการสื่อสารจะมีการติดต่อมีคนวิ่งเข้ามาหาเรามีคำแนะนำส่งเสริมอะไรเยอะแยะมากมายทั้งช่วยเหลือและก็ทั้งนำปัญหามาสู่ด้วยก็เลือกคบคนแล้วกันวิธีการแก้นะครับไม่ต้องคิดมากแค่เลือกคบคนนะครับรู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาหน่อยอย่าอย่าคบคนง่ายเพราะคนราศีเมษเป็นคน friendly อะครับเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารไงอังคารเนี่ยมันคืออิสระ freedom มากเลยคือพูดง่ายๆว่า เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายทำอะไรก็ง่ายคบคนง่ายอะไรเงี้ยครับแต่ก็เจ้าอารมณ์อืมมันเป็นไปตามดาวประจำตัวคือดาวอังคารดังนั้นคบคนง่ายก็อาจจะ friendly เกินไปนำปัญหามาสู่ได้ ถ้าเราไม่เลือกคบคนนิดนึงหรือเขาเรียกว่าไม่เอะใจไม่เฉลียวใจต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอริหมายความว่าคุณไม่เอะใจ แต่เป็นคนสังสรรค์เก่งพูดคุยเก่งสื่อสารเก่งแต่ก็นักมักจะมีปัญหาจากไอ้คนพวกนี้แหละเพราะคุณเนี่ย เอ่อให้ใจไปมากเกินไปแล้วก็มีแต่คนเข้ามามีแต่ปัญหาเข้ามานั่นเองต่อไปอาทิตย์เพราะยิ่งมากคนมากความพูดง่ายๆอาทิตย์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ ดาวทุกดวงจะเข้าสู่เรือนตนุแล้วทยอยออกจากเรือนตนุไปเรือนกระดุมพระหรือการเงินทีละดวงทีละดวงนะครับ อ่ะดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ย้ายออกไม่ใช่ คืออย่างนี้มฤตยูรออยู่แล้วหนึ่งปีดาวพฤหัสบดีย้ายสามสิบเมษายนเข้าไปดวงที่สองดวงที่สามคืออาทิตย์แต่ย้ายกลางเดือนก็คือสิบสี่พฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ไม่ใช่เมษายนนะ เข้าไปปุ๊บดวงแรกก็เจอดาวอาทิตย์เลย ไปเจอกับดาวพฤหัสใช่ไหมครับอาทิตย์เนี่ยโคจรครบรอบหนึ่งปีปกติของเขาเขาเรียกว่าเดือนพฤษภาคมอาทิตย์เข้าสู่ราศีพฤษภเรียกว่าเดือนพฤษภาคม ตาม ไม่ใช่ตามปฏิทินนะแต่เป็นตามตามระบบของโหราศาสตร์ไทยนะครับอ่าจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่า คือเดือนพฤษภาหนึ่งพฤษภาแล้วอะแต่อาทิตย์ยังอยู่ราศีเมษเด้อ เข้าใจปะมันไม่ใช่เดือนมันไม่ได้เข้าสู่ราศีพฤษภนะถึงเดือนพฤษภาก็ตามอันนี้อย่าเข้าใจผิด เพราะโหราศาสตร์ไทยแบ่งที่กลางเดือนถึงกลางเดือนโอเคเนี่ยกลางเดือนสิบสี่พฤษภาเนี่ยกลางเดือนนะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งทีนี้อาทิตย์มาจากเจ้าเรือนปุตตะเจ้าเรือนเดี่ยวปุตตะไปลงเรือนกระดุมพระปุตตะกระดุมพระมีการลงทุนด้านการเงินเกิดขึ้น ถามว่าลงทุนได้ไหมได้ แต่มีความผันผวนค่อนข้างมากเพราะมีมฤตยูในเรือนการเงินก็ระมัดระวังแล้วกันแต่เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันแต่แค่มีการผันผวนต้องต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือกรรมลาภะอันนี้ลืมลืมบอกไปกรรมลาภะ การงานมีผล ประโยชน์มีสิ่งที่จะได้รับ ทำแล้วได้ถือว่าดีเขาเรียกว่าทำอะไรก็งอกปลูกอะไรก็งอกเสมือนหนึ่งต้นไม้ดาวเสาร์มันช้ามันเลยเหมือนต้นไม้ต้องใช้เวลาปลูกแต่ปลูกเสร็จมันก็ได้ดอกได้ผลกินนั่นแหละถือว่าโอเคทำดีมีผลนะครับทำอะไรมันก็งอกมันก็เงยนะครับและแต่ลาภะไปวินาศลาภะวินาศแปลว่าผลนั้นมันไม่จีรังยั่งยืนผลนั้นพอได้มาแล้วมันก็หมดไปหรือเรียกว่าพอได้ผลประโยชน์มาก็ซัดเต็มที่ด้วยอังคารราหูอังคารราหูหมายถึงความโลภ อังคารคือความอยากราหูคือความโลภพอคู่กันปุ๊บเป็นคู่มหาโลภนะครับหมายความว่าโลภมากอยู่ในเรือนวินาศลาภหายโลภมากลาภหายหมายความว่าสวามปามในความดีหมายความว่าคนเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วงนี้นะช่วงนี้ไม่ได้หมายถึงคุณเป็นคนโลภมาแต่พื้นแต่เดิมไม่ใช่แต่หมายความว่า ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะค่อนข้าง คิดถึงผลประโยชน์มากเกินไปคิดถึงความคือต้องการมากเกินไปเลยทำให้เกิดความโลภในใจค่อนข้างมากแล้วทำได้ทุกสิ่งมันก็เลยทำให้วินาศโลภมากก็ลาภหายไงครับอยู่ในเดือนวินาศเห็นหรือยังอืม ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก่อเกิดการเงินขึ้นมาก่อเกิด ผลประโยชน์ขึ้นมาแล้วมันก็โยนมาเรือนวินาศปุ๊บเพราะมันโยกกัน ก็หมายความว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูแป๊บหนึ่ง อ่ะอย่างนี้ครับ อังคารไปอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสไปอยู่เรือน ศุกร์ ศุกร์เป็นเกษตรดังนั้นสัมพันธ์กันตนุ ไป วินาศวินาศไปกระดุมพระเห็นไหมครับมีเรื่องให้ใช้จ่ายตังค์ ได้เงินมาเยอะก็จ่ายออกไปเยอะเห็นหรือยังอืมด้วยความใช้อารมณ์ของตน เห็นไหมครับมันอยู่ที่ตัวตนเลยห้ามให้ได้ คิดให้ออกปลงให้ตกเข้าใจให้ได้ว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะ make money ได้สุดฤทธิ์สุดเดชเพราะมันจะครบรอบสิบสองปี เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับเอาเป็นว่าแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงสูงปี๊ดสูงแบบหมด วินาศสูญสิ้นหมด การเงินหมดนะครับเพราะว่า ดาว พฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับอังคารอยู่เรือนวินาศวินาศไปอยู่เรือนการเงินนะครับมันก็คือมีเท่าไหร่ก็หมดนะพูดง่ายนะครับเห็นไหมระวังให้ดีด้วยความโลภมันมักจะลาภหายตามชื่อก็ไม่ใช่ตามสุภาษิตโบราณนะครับต้องระวังนะจะเข้าทำนองนี้ได้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหมดมันจะอะไรอย่างนี้ทุกคนหรอกครับแค่ว่าให้ระวัง คุณแก้ไขได้วิธีการแก้คือไปลงในสิ่งที่มันควรจะลงหมายความว่าใครเล่นหุ้นเป็นไปเล่นหุ้นใครเล่นหุ้นไม่เป็นไม่รู้จะทำอะไรซื้อทองทองแพงครับแล้วก็อสังหาไปซื้อได้เนาะทุกอย่างให้มันงอกเงยไปทำประกันไปอะไรได้หมดครับขอแค่ว่าทำแล้วงอกเงยแต่ไม่แนะนำหวยเลยเบอร์ เพราะเล่นไปแล้วหมด หรือมันไม่มีทางงอกเงย คือหมายถึงว่า เล่นไปส่วนมากก็แพ้ แต่ได้บ้างกลับคืนมาบ้างแต่มันไม่คุ้มค่าอันนั้นไม่เอาเนาะ อ่ะโอเคต่อ อ่ะดูเรื่องหวยเลยเบือนนิดหนึ่งจะได้เข้าใจ ลาภวินาศ ความ ง่ายๆความเสี่ยงโชคลาภไปตกในวินาศถามว่ามีไหมครับไม่มี มันมีลาภเฉพาะเรื่องของออนไลน์ต่างถิ่น อืมถ้าไม่ใช่ออนไลน์ไม่ใช่ต่างถิ่นมันจะมีได้ไงโชคลาภง่ายๆไม่มีครับหวยเลยเบอร์ไม่มีครับลาภวินาศโอเค แล้วราหูอยู่ตั้ง ปีครึ่ง โอเคดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะครับแต่นานๆมันจะถูกที มันจะมีมันจะมีข้อแม้อืมเพราะไงว่ามันต้องไป เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนมันไม่ใช่หมายถึง ปัจจุบันตรงที่เดิมอะไรเงี้ยคือการถูกมีแต่ถูกยากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีดวงเข้าใจป่ะครับคือพวกนี้ว่าเล่นก็ถูกบ้างแต่ขาดทุนน่ะอืมเพราะว่ามันมักจะเสียมากกว่าได้เพราะลาภวินาศ ใครแปลคือทุกคนจะแปลออกนั่นแหละลาภวินาศเนี่ยโชคลาภไปวินาศอ่ะโอเค เขาเรียกว่าวินาศสันตโรเพราะโชคลาภก็ได้ด้วยก็ต้องระมัดระวังดีๆอันนี้แล้วแต่จะแปลไปยังไงก็ได้แต่มันก็ถูกหมดนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับเราแบบไหน ต้องระวังครับดาวศุกร์ดวงต่อไป เป็นเกษตรวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ออกจากเรือนตนุเป็นประเข้าสู่เรือนพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรการเงินมั่นคง มาจากเรือนปัตตนิปัตตนิกรุมพระจะได้เงินจากคู่กรณี คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาแล้วแต่เรามีอะไร ถ้ามีหุ้นส่วนได้เงินจากหุ้นส่วนถ้ามีคู่ครองได้เงินจากคู่ครอง ถ้ามีกรณีเกิดขึ้นก็จะได้เงินจากคู่กรณีเช่นขับรถเฉี่ยวรถชนคุณไปทำประกันสุดท้ายคุณก็ได้เงินจาก คนตรงข้าม โอเคจ่ายให้ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวพุธย้ายรอบสองเข้าสู่ราศีพฤษภเหมือนกันวันที่ยี่สิบห้าเมษายนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ดวงสุดท้ายเข้าไปปุ๊บตนุก็เลยว่าง ดาวพุธพอทับเรือนกระดุมพระเรามาแปล ซาชากระดุมพระมีการติดต่อสื่อสารด้านการเงินแต่มีอริมาด้วยแปลว่าระวังจะมีการเพื่อนมายืมตังค์ เออดาวพุธกลับเป็นเรื่องเสียแต่ก็ได้เงินได้เหมือนกันนะหมายความว่าได้จากการกู้ยืมอะไรเงี้ยก็ได้ อ่ะก็ถือว่าข้อดีคือยืมเงินคนอื่นได้ข้อเสียคือคนอื่นมายืมเงินเรานะครับแล้วแต่จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะประมาณนี้ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับคู่ดาวบ้าง เมื่อกี้บอกไปแล้วสิบสี่นาทีตามจริงหมดเวลาแล้วนะเนี่ยพฤหัสเนี่ยมันมารออยู่แล้วสิบสองปีมีครั้งหนึ่งอาทิตย์เข้ามาปุ๊บคือสิบสี่พฤษภาคมถึงสิบห้ามิถุนายนโดยประมาณนะครับอาทิตย์เนี่ยเจอพฤหัสได้คู่มิตรใหญ่แปลว่าเริ่มต้นอะไรดีๆจะดีมากๆเรื่องการเงินการทองอยากทำอะไรทำเลยเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ปุตตะไปลงเดือนกระดุมพระลงทุนก็ได้เงินแต่การลงทุนตัวเนี้ยแนะนำว่าไม่เอาหัวเลยเบอร์เอาอะไรที่ลงทุนแล้วได้แน่ๆครับอะไรก็ได้เช่นเล่นหุ้นเนี่ยก็ได้เพราะหุ้นมันมีวันมีขึ้นมีลงนะครับ เวลามันติดลบไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ได้นะแต่เราแค่รอมันบวกไง แต่ถ้าหวยเลยเบอร์ เล่นไปแล้วไม่ถูกงวดนี้ก็คือโดนกินบางคนว่าก็เล่นงวดใหม่อันนั้นผีพนันเข้าใจปะคือหมายถึงว่าแบบเนี่ยถอนทุนคืนถอนทุนคืน แล้วมันเคยถอนได้ไหมครับเอออันนี้ต้องคิดด้วยนิดนึงเพราะคนบางคนไม่มีดวงนะแต่ก็ดันทะลึ่งจะไปเล่นอยู่ได้ แล้วมันก็โดนกินอยู่ประจำก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบเนาะมันคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องบอกไว้ก่อนเอาไปลงในทองคำในอะไรยังจะดีกว่าเลย อืม ก็ทองไม่ต้องซื้อแพงก็ซื้อสลึงซื้ออะไรก็ว่าไปสตังว่าไปสิก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นได้กำไรมาก็โอเคแล้วอืม ได้น้อยก็เก็บเอาเก็บกินเก็บเล็กๆน้อยๆไปก็ว่าไปนะครับ อ่าสะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ปัตตานีก็ให้เงินสุภะก็ให้เงินสุภะแปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนให้การเงินเรามาต่างถิ่นต่างชาติต่างออนไลน์ต่างประเทศให้เงินโชคลาภก็ไปเกิดที่เงิน หมายว่าเกิดที่วินาศวินาศไปเกิดที่เงินแต่มันต้องภายในการเป็นเบื้องหลังออนไลน์ต่างชาติต่างประเทศถึงจะ make money เรื่องการเงินได้นะครับอันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสีย อาจจะมี make money เรื่องต่างๆเรื่องคู่เรื่องการลงทุนเรื่องเพื่อน ได้เงินมาแต่สุดท้ายมีค่าใช้จ่ายเยอะก็เป็นไปได้แต่เอาเป็นว่าโดยรวมคือดีอย่าผิดมันผิดพลาดที่ตัวเองนี่แหละเพราะว่าตัวเองไปตกในวินาศเนี่ย มันหมดเพราะตัวเองนี่แหละ มันเสียเพราะตัวเองนี่แหละอ่ะดังนั้นเนี่ยคิดดีๆมีสติเข้าไว้นะครับเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนนี้ ดีมากๆด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ